เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันรายงานจำนวนสิทธิ์คงเหลือในโครงการเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาประมาณ สองแสนสองหมื่น สิทธิ์จากทั้งหมด ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์ครับหลังจากเปิดระบบจองและชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นวันที่สองสมาชิกกลุ่ม Facebook เสพติดโรงแรม Hotel Addict บางบางส่วนนะครับสะท้อนปัญหาว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันรอบนี้จำกัดระยะเวลาใช้สิทธิ์ถึงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวหรือว่าไฮซีซั่นส่งผลให้ราคาห้องพักปรับตัวสูงขึ้นมากแม้ว่าใช้สิทธิ์โครงการที่ให้ส่วนลดถึงร้อยละสี่สิบแต่ก็ยังรู้สึกว่าราคาห้องพักแพงมากครับทางด้านนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยอมรับว่าการดำเนินโครงการรอบนี้จำกัดสิทธิ์และระยะเวลาก็ส่งผลให้ประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการอย่างมากโดยทุกๆหนึ่งนาทีจะมีผู้จองสิทธิ์โครงการสามร้อยสิทธิ์ส่วนปัญหาราคาห้องพักแพงนั้นได้ให้ผู้ประกอบการแจ้งราคาห้องพักสูงสุดและต่ำสุดก่อนจะเข้าร่วมโครงการแล้วแต่การดำเนินโครงการอยู่ในช่วงฤดูท่องเที่ยวก็ส่งผลให้ราคาห้องพักปรับตัวสูงขึ้นตามกลไกตลาดและได้กำชับให้ผู้ประกอบการแจ้งราคารวมทั้งเงื่อนไขราคาเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจก่อนจองสิทธิ์ทางนี้จะพิจารณาต่ออายุมาตรการหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความจำเป็นที่ต้องประเมินอีกครั้งครับ